ครับช่วงเข้ามาช่วงที่สองครับแม่เอฟเอ็นเข้ามาครับคุณหนึ่งครับ
ครับ ถามว่าฤทธิเทวดากับ ET ใครเด็ดครับ
แม่ฤทธิเทวดาชื่อก็ว่าเทวดา เทวดาไม่ธรรมดายังมีฤทธิ์อีกด้วย
ครับ
ฤทธิ์ของเทวดานี่ขนาดไหนร้ายแรงขนาดไหนทุกวันนี้เมืองไทยก็โดนแล้วฤทธิ์เทวดาเนี่ยน้ำท่วมบ้านเราตัวเมืองหมดแล้วมา
ครับ
ฮะแล้วอีทีอ่ะ
นู่นครับมาจากข้างบนเหมือนกันครับ
มันจะเข้าบนเหมือนกันมนุษย์ต่างดาวว่า
อารมณ์นอกโลก
อีที มนุษย์ต่างดาวฤทธิ์เทวดานี่แม่เทวดานี่
ครับ
กำลังปล่อยฤทธิ์อยู่ตอนนี้บ้านเมืองน้ำท่วมหมดแล้วนะครับอ่ะถ้าให้วิจารณ์เนี่ยผมออกฤทธิ์เทวดาครับทั้งคู่นี่เป็นมวยจาก บนฟ้าทั้งนั้น
ครับ
นะครับมาจากบนฟ้าทั้งนั้นเอาฤทธิ์เทวดาครับรู้สึกว่าเทวดาธรรมดาไม่ว่ายังมีฤทธิ์อีกด้วยแล้วก็ฝีมือมวยเอามวยนี่ครบเครื่องกว่าน่าจะดีกว่าอีทีนะครับน่าจะดีกว่าอีทีช่อง3เจ้ามวยไทยครับคู่นี้จะชกกันในวันเสาร์นี้แหละครับมีใครบ้างครับ
ครับก็มีคู่แรกครับก็ไปหนองบอนเล็กไก่ย่าง5ดาวยิมครับก็จะพบกับเกียรติศักดิ์สิทธิ์ออสพิบูลคู่ที่2ติงทองชอโคยูฮะอีริสุจะพบกับอัศนีสิทธิ์มนชัยคู่3ครับไข่มุกดาวไข่มุกดำชูวัฒนะ
ไข่มุกดาวเว้ย
พบกับปราบ ไก่ย่าง5ดาวยิมครับและคู่ที่4ครับฤทธิเทวดาสิทธิกุลจะพบกับ ET ปตททองทวีครับ
นี่นะคุณนะ ยก คู่ที่สี่นะฤทธิเทวดาจะว่าอยู่บนฟ้าอีทีก็อยู่บนฟ้า
ครับ
คุณเน่งก็เลยติดเลย
ครับ
ไข่ดาว
ไข่ดาวเลยบนดาวนู่นนะครับแม่
ไข่ดาวเลยครับ
ครับ
ไข่มุกดำไม่เอาเอาไข่มุกดาวแล้วทีนี้แม่เห็นมีแต่ฟ้านะก็เลยเอาขึ้นฟ้าเลยแม่รายการอ้าวคุณท็อป
ครับ ครับ
ครับศึกแสงมรกตกันบ้างครับโดยพันจ่าอากาศเอก ทิติพงษ์อ่ำอนันต์ละครับคู่เอกนำรายการครับอยู่ที่แสงฮิรันลูกบ้านใหญ่ครับพบกับปิ่นสยามซ้อมโดยศิริโชครองคู่เอกเป็นเลิศเพชรสาวทอม่อนพลทองครับพบกับก้าวแดงสุรพิษฟาร์มตะเภาทองอีมนั่นแน่ครับพบกับโพแก้วฝนจางชมบุรีครับแล้วก็มีอย่างสิงห์อุดรต่อทักษิณพบกับมนขาวชอจันมณีเปิดหัวรายการที่ชูเจริญวิริยะฟาร์มครับพบกับวุฒิชัยสิทธิ์เด่นดวงครับศึกแสงมรกตครับวันอังคารที่ 26 ตุลาคมนี้ครับที่เวทีมวยลุมพินีครับ
ครับ ตอนนี้ ช่องของทีวีการถ่ายทอดต่างๆนี้ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มมีปัญหา
ครับ
นะครับสยามกีฬาทีวีนี่ทางช่องของวันทรงชัยนั้น คุณทรงชัยก็บอกว่า ย้ายจากเวทีมวยร่มสีทอง ก็ไปที่ เทศบาลเมืองอ้อมน้อยนู่นนะครับซึ่งใกล้กับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็ดีนะฮะคนดูมวยกลุ่มหนึ่งเนี่ยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเจ้ามวยไทยเสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปที่เทศบาลเมืองอ้อมน้อยเนี่ยก็คงไม่ไกลคุณทรงชัยแกก็คาดคิดว่าถ้าไปจากที่นั่นสถานที่ก็จะดีกว่า
ครับ ครับ
ต้อนรับคนได้มากและจุขึ้น
แล้วใกล้กว่าด้วย
นะครับ ใกล้กว่า
ครับ
แต่ทางร่มสีทองนี่ก็คงจะต้องงดไป
อืม
นะครับข่าวที่ออกมาเป็นอย่างนั้น จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเกมตรงนี้แล้วเนี่ย เราบอกตรงๆว่าก็ น่า รู้สึกสายเข้ามาครับเราก็จะฟังสายนิดหนึ่งอ่ะคุณหนึ่งครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
ไม่ใช่นะครับ
เอาไม่ใช่นะครับ
ครับ
ก็คิดว่าแม่จริงๆแล้วเนี่ย เวทีร่มสีทอง
ครับ
ก็เปิดเกมให้กับทรงชัยมาถ่ายทอด
อืม
ก็แฟนมวยก็ดูกันเยอะจริงๆนะครับเวทีจะเล็กไปหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ไปนะฮะโอ้จะไปควบคุมพื้นที่อยู่ตรงนั้นฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ทันจบนะครับว่าจะถ่ายไม่ถ่ายนะครับเพราะทางสยามกีฬาทีก็บอกว่าการติดตั้งเครื่องส่งเนี่ยต้องใช้เวลาใช้เงินทุนเยอะที่จะติดตั้งเครื่องส่งของ TOT นะครับสัญญาณที่จะถ่ายทอดนั้น ตอนนี้ย้ายไปเทศบาลเมืองเอาน้อยก็ต้องใช้เวลาการติดตั้งใหม่ย้ายที่ทำการใหม่ต้องลงทุนไปอีกตั้งเยอะสยามกีฬาทีวีก็บอกว่าน่าจะ งด
ครับ
ไปสัก 3-4 อาทิตย์แต่จริงเท็จขนาดไม่รู้นะฮะแต่ว่าข่าวที่ออกมาเป็นอย่างนั้น ก็ต้องดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับว่าจะมีการถ่ายทอดหรือไม่นะครับแล้วทางเวทีมวยราชเนี่ยก็คงจะหยุดไปนัดหนึ่งก็คงจะต้องติดตามข่าวครับเพราะว่าแฟนมวยตู้นี่สนใจตรงนี้มากนะครับว่าทรงชัยจะไปถ่ายที่ไหน และวันเสาร์นี้เดินทางไปตรงไหนเพื่อให้จุดที่แน่นอนพรุ่งนี้ครับเราจะได้ข่าวแน่นอนตอนช่วงเช้าเรียบร้อยแล้วเราก็จะมารายงานแฟนมวยว่าจะต้องไปร่มสีทองหรือไปเทศบาลเมืองอ้อมน้อยหรือตัวใครตัวมันอยู่ที่บ้าน
ครับ ดูแต่ช่องสาม
<laughs> คือไม่ได้ ดูช่อง 3นะครับดูช่อง3กลับบ้าน
ครับ
แล้วก็ไปพักผ่อนไปหาบางคนชอบดัมมี่ไม่ได้เดี๋ยวตำรวจ
พักผ่อน ดำน้ำเนี่ยครับ
ดำน้ำดัมมี่ไม่ได้ดำน้ำหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความ ชื่นชอบและความสบายใจและความสุขใจของแต่ละบุคคลที่จะสามารถทำได้เพราะเป็นสิทธิส่วนตัวของเขาเมื่อมีเวลาให้ว่างนะครับก็คิดว่า เสาร์นี้พรุ่งนี้เราก็จะรู้แน่ว่าถ่ายทอดหรือไม่แต่ถ้าผมคาดคิดนะครับ 80% ครับคงไม่ถ่ายทอดนะครับคงไม่ถ่ายทอดเพราะว่าเรื่องยังหยุ่งหยิงหยุ่งหยิงอยู่ไม่เป็นที่เรียบร้อยคือทำอะไรก็ต้องให้มันเป็นกิจจลักษณะให้แฟนมวยเชื่อถือ
ครับ
คุณทรงชัยนี่ความเชื่อถือของแฟนมวยดีอยู่แล้วฉะนั้นอย่าเสื่อมศรัทธาให้คนแฟนมวยเนี่ยบอกเอายังไงขายหรือเปล่า แล้วก็เหมือนกับสมัยตอนที่ช่อง11เห็นไหม
ถ่ายไม่ถ่ายตั้งแต่ช่อง11แล้วครับต้องมานั่งลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายเลยแทบทุกอาทิตย์
ลุง บอกว่าถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วพอถึงเวลา
ครับ
ช่วงนั้นจะถ่ายอยู่บ่าย 2 โมงใช่ไหม
ครับ
บ่าย 3 โมง
บ่าย 3ถึง 5 โมงเย็น
แฟนมวยเนี่ยก็นั่งลุ้นหน้าตู้พอช่อง3จบปั๊บก็นั่ง
บางคนนี่ไปถึงเวทีแล้วบอกว่าถ่ายถ่ายถ่ายแต่พอถึงเวลาจริงๆก็
ครับ ไม่ใช่ดิไอ้ที่เวทีเนี่ยเขาอยากดูได้ไม่เป็นไรแต่ที่อยู่หน้าตู้เนี่ยดูจากช่อง3เสร็จปั๊บเนี่ยแกก็ไปหาตู้ลงละ
ครับ ครับ
หรือบ้านคนที่อยู่ช่อง3เนี่ยแกก็ไปกินข้าวกินปลา
เตรียมตัว
เดี๋ยว3 โมงช่อง11มาแกก็นั่งลุ้นกันอยู่นะลุ้นลุ้นลุ้นจนสุดท้ายแต่ตามตู้บางตู้เนี่ยก็มีอย่างเงี้ยต๊อก เสียงเพราะไหม
คลิกอย่างเงี้ย
ดนตรีมันจะกิ๊กความผิดมาไปฟังคาราโอเกะมั่งอะไรมั่ง
ครับ
กิ๊ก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  เสียงเพราะขนาดไหนพอถึงเวลา3 โมงปั๊บเข้าตู้ปรากฏว่าลุ้นเกือบจนเหือหยด
ครับ
ที่ไหนได้ปรากฏว่าภาพไม่มีการถ่ายทอด
หลังๆนี่
นี่ครับ
มีราคาต่อรองขึ้นแล้วครับว่าถ่ายไม่ถ่าย ครับ
ราคาต่อรอง
ครับ
เอาแล้วเปิดเลยเสาร์พรุ่งนี้ราคาต่อรองธงชัยถ่ายหรือไม่ถ่ายนั้นเอาไงเปิดเลยยังไง
อ่า เปิดไงครับให้จาวีเปิดครับ
ต้องให้จาวี พรุ่งนี้จาวีเปิดเลยก็ถ่ายไม่ถ่ายแล้วจะหยุดกี่นัด <laughs> นะครับแต่จริงๆเนี่ยผมบอกว่าการถ่ายทอดเนี่ยก็ดีนะครับแฟนมวยก็จะได้ดูเพราะว่าชื่นชอบรายการสุขทรงชัยมากๆฉะนั้นถ้าธงชัยหยุดหายไปแฟนมวยคิดถึงครับแล้วก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าเมื่อไหร่ธงชัยจะกลับมาแล้วก็คิดว่าทางสยามกีฬาทีวีที่ผมทำอยู่นั้นนะครับก็คงจะ
ครับ
ออกข่าวให้มั่นคงขึ้น ให้ความแฟนมวยในวันพรุ่งนี้แน่นอนว่าจะมีการถ่ายทอดหรือไม่นะครับครับอ้าวรายการหนึ่ง
ครับก็ไปที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีครับในวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคมนี้ครับก็คู่แรกครับลุงลาวีชาตรีทำทองครับก็จะพบกับเจ้าสันลูกเดือปัตตภีครับคู่ที่ 2 เก่งสยามสจมนตรีจะพบกับพรสวรรค์ขอนไม้บ่าวีคู่ที่ 3 ครับมาประลองตะวันแดงขอนแก่นจะพบกับขุมทรัพย์สุวิทย์ยิมและคู่ที่ 4 ครับจะเป็นคู่เอกยกเพชรเพชรเกษมจะพบกับก้องฟ้าววิวัฒนานนท์ครับ
เอาศึกแชมป์ M1
ครับก็ศึกแชมป์ M1 ครับวีโก้สมาร์ทและคาราวาน CPF ครับวันศุกร์ที่ 29 ตุลาคมนี้ครับที่เวทีมวยชั่วคราวทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรราชธานีครับช่อง 7 ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาครับ 3 ชั่วโมงเต็มครับโดยที่คู่เอกเป็นมวยสากลนะครับเป็นการชิงแชมป์ตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของสภามวยโลก WBC Inter ครับพนมรุ้งเล็กไก่ย่างห้าดาวยิมครับพบกับมาวินเทมโพสแล้วก็มีอย่างมวย M1 นะครับมวยไทย ก็8นักชกด้วยกันครับที่จะมาชกในวันศุกร์ที่ 29 ตุลาคมนี้นักชกชาวไทยนี่เป็นเอกประชามีนะโยธินครับจากไทยครับแล้วก็มีอย่างอันทวนจากฝรั่งเศสมีจากอเมริกาบราซิลอิหร่านแอฟริกาใต้เยอรมันแล้วก็สเปนครับจากนักชก8ชาติด้วยกันแล้วครับศึก M1 ครับก็วันศุกร์ที่ 29 ตุลาคมนี้ครับที่จังหวัดอุดรธานีช่อง 7 ถ่ายทอดสดครับ
ครับ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วครับก็จะมีมวยตู้หลากหลายหลายตู้ให้กับแฟนมวยได้ชมกันอย่าลืมนะครับใช้บริการทุกระบบของเซียนอูนะครับไม่ว่าสายด่วนส่วนตัว อาทิตย์ละ500 บาทเดือนละ 1,500 คาหู ที่ไม่ต้องเสียค่าสมาชิกนาทีละ9 บาทซิกหน้าตู้ระดับประเทศที่คงอยู่ไว้เป็นเวลา30 ปีเต็มๆนะครับที่แฟนมวยความเชื่อถือ ก็ช่องเดี๋ยวนี้สมาชิกเก่าๆรุ่นผมเนี่ยยังมีอีกเยอะแล้วก็ เห็นครับ FAS ครับตอนนี้แรงครับแรงมากๆก็เมื่อ 2-3 เดือนก่อนมีปัญหาเรื่องของดีแท็รับไม่เข้าตอนนี้ทุกอย่างดีหมดแล้วครับแต่ผลฟ้านำท่าตกอีกแล้ว
ครับ
เรากลัวเทคนิคจะมีปัญหาไหมแต่เขายืนยันบอกว่าต่อไปนี้ไม่มีปัญหาแล้ว นั่นคือ ของบริษัทแม่ผมลืมชื่อไปนะครับ
สามารถ
ไม่ใช่สามารถของ
ไอสปอร์ตต่อ
ไอสปอร์ตครับของไอสปอร์ตครับก็อยู่ในเครือข่ายของสามารถนะครับก็ยืนยันว่าทุกอย่างก็คงจะ ทำไว้เตรียมพร้อมไว้แล้วกับแฟนมวยที่จะใช้บริการ FF เข้ามาแล้วถ้าปัญหาตรงนี้เนี่ยไม่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็บอกว่าคุณถือเพจเจอร์สมัยก่อนเนี่ยบริการ 2,000 บาท ต่อ1 เดือนเดี๋ยวนี้ เฉพาะราคาต่อรองยกต่อยกทีเด็ดฟันธงเลยผมเนี่ย ชนะแน่ต่อเลยต่อเลยแดงชนะแน่ขนาดนี้ ในการใช้ค่าบริการนั้นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแค่50 บาท ถ้าผลการชกวิจารณ์มวย นะครับ เลจาวีอย่างนี้เนี่ย ราคาแค่29 บาทเองนะครับแต่ว่า ราคายกต่อยกเนี่ย50 บาทนะครับลองใช้บริการดูรับประกันว่าตรงนี้เล่นมวยตู้สู้ได้ทุกตู้เลยครับอย่าลืมครับ ระบบขาหูทุกระบบซิกหน้าตู้เซียนอูและก็ FFS ติดต่อเบอร์ 02 275 5892 02 275 592 อะไรขึ้นมาครับ
ครับโปรแกรมเด็ดๆมีเมื่อไหร่ครับอยากชมโปรแกรมดีๆครับ
ก็มองว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าปกติดีนี่ก็จะมีศึกวันวีรพล นะครับของหมูภูเก็ตในวันที่29 ตุลาคม นะครับก็29แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดี๋ยวดูรายการนิดหนึ่งครับเรานี่ดูรายการนิดหนึ่งอ่ะไปที่โฆษณานิดหนึ่ง
ครับก็ขอขอบคุณอุปกรณ์ไววินดี้สปอร์ตครับโดยคุณนัทคุณไหววังประเสริฐการครับ13เหรียญทุกสาขาโดยคุณสมชายนิติวรรณกุลเวทีมวยลุมพินีโดยท่านนายสนามพลตรีสุรชัยจตุมาศเวทีมวยสยามอ้อมน้อยโดยเสี่ยหมีคุณธีรยุทธ์หอประเสริฐกิจบริษัทแลนด์เฮาส์เซอร์วิสเซ็นเตอร์จำกัดรับฝากขายและเช่าอาคารบ้านที่ดินโดยคุณวินิตแก้วปู่วัดโทร 0819191345 ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณไปยัง iSport ครับ FFS ที่เราใช้อยู่ที่ให้สปอนเซอร์เรามาแล้วก็ 1,900 ทั้งหมดแล้วครับ4เบอร์ที่เสี่ยหนูนำมาใช้กับวงการมวยคนแรกในประเทศไทยซึ่งก็ตอนนี้บอกว่าเป็น10 บริษัทที่เข้ามาแข่งขันตรงนี้แต่เรากล้าประกันว่าการทำงานของเราเนี่ยเป็นทีมงานและก็ชุดใหญ่ที่สุดในวงการมวยแล้วก็สามารถรับแฟนมวยได้มากที่สุดห้องหนึ่งเนี่ยทั้งหมดมี4ห้อง